บุ๋ม ปนัดดาเปิดเผยว่า ชมพู่ อารยา บริจาคเงิน 1 ล้านบาทช่วยน้ำท่วมเชียงราย เมื่อไม่นานมานี้บุ๋ม ปนัดดาได้เปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าซุปตาร์สาวชมพู่ อารยาได้บริจาคเงินจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยเงินจำนวนดังกล่าวถูกส่งผ่านมูลนิธิองค์กรทำดี ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่บุ๋ม ปนัดดาเป็นผู้ดูแล นอกจากตัวเลขยอดบริจาคที่สร้างความประทับใจแล้ว ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทำให้แฟนๆ รู้สึกอบอุ่นหัวใจชมพู่ได้ฝากข้อความมาถึงบุ๋มว่า แม่อย่าลงน้ำนะคะ แม่คอยสั่งอยู่ข้างบนก็พอ ถือว่าหนูขอร้องนะคะแสดงถึงความห่วงใยที่ชมพู่มีต่อบุ๋มและความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างทั้งสองคน อีกทั้งแฟนๆ ต่างพากันเข้ามาชื่นชมชมพู่ อารยาที่แม้จะไม่ออกตัวบนสื่อบ่อยครั้ง แต่ก็ยังคงทำบุญ และช่วยเหลือสังคมเสมอมีคอมเมนต์มากมายชื่นชมเช่น ชมพู่ช่วยตลอด แต่ไม่ชอบออกสื่อ ขอบคุณแม่พุ่มพู่ของน้องเกลพี่สายฟ้าพี่พายุ และบางคนจะได้เลิกแซะแม่ชมเสียที